สวัสดีน้องๆนะครับที่เข้ามาแวะเวียนในช่อง YouTube ของ FBANDTOY นะฮะ วันนี้นะครับเป็น deck profile อันแรกของปีนี้นะครับนะฮะ เป็น deck Keter Sanctuary นะครับ Nation เหลืองนะครับ หรือ ที่เราจะเรียกว่าบาซิออนนะครับ หรือชื่อเต็มเรียกว่ายอดราชันบาซิออนนะครับผมคุณสมบัติของมันก็คือว่าจะเน้นเกรดสามนะครับ ตีที่รุนแรงและเกรดสามจะ boost ได้นะครับ เช็คเจอเกรดสามแล้ว stand บวกหมื่นอย่างนี้นะครับ จั่วสองนะครับ ตาม เงื่อนไขที่ เขาระบุไว้นะครับ เป็น deck ที่เก่ง นะครับ บุกแรง มากๆนะฮะ ส่วนประกอบนะครับ ใน การจัดทำ deck ในครั้งนี้นะฮะ หนึ่งนะครับผมใช้เป็น ทรี ดี นะครับ เป็น ทรี ดี อ่า เอส ดี ศูนย์ สาม นะครับ เป็น เอส ดี ศูนย์ สาม หนึ่งกล่องพอครับ แล้วก็ใช้ Complete นะฮะ สี่กล่องนะครับ บี ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วตามด้วย ซี พี ศูนย์ สอง นะครับ นะฮะ ที่ซับบาซิออนนั่นเองนะครับผม มาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะ ไป ดูโปรไฟล์นะครับ หรือดูรายละเอียดของ deck ที่ผมจัดนะครับไปดีกว่านะฮะ ไปฮะ ไปกันเลยฮะนะครับ ก็ นะครับบอกก่อนนะครับว่าการ การจัด deck นะครับของแต่ละคนของแต่ละบุคคลนะฮะ นะฮะ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ นะฮะเราก็สามารถจัดเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ทำไมไม่ใส่นู่นใส่นี่นะครับ จริงๆน้องๆเพื่อนๆสามารถใส่ได้ทุกอย่างเลยนะฮะให้มันเป็นสไตล์ของเราเองนะครับ จัดให้ยังไงให้มันเป็นสไตล์ของเรา นะครับ อ่าไม่ต้องสนใจว่าเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผิดอย่างนี้ไม่สนนะฮะเราเล่นแล้วมีความสุขนั่นคือจุดประสงค์ในการเล่น แวนการ์ดของเรานะครับปาไปดูกันเลยนะคีโมนานแล้วนะครับ นะอย่างแรกนะครับก็จะเป็นตัว ride line เนาะนะครับ ก็จะเป็นตัว ride line นะฮะก็จะเป็นเริ่มจากเกียร์ศูนย์นะฮะถูกไหมฮะเออเราก็จะเริ่มเกียร์ศูนย์นะครับเกียร์หนึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็ เกียร์สอง นี่เกียร์สองนะครับ แล้วก็เกียร์สามเป็นลำดับ ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เป็น basic อยู่แล้วนะครับ ride line อยู่แล้วนะครับผมนะผมก็ใส่ตัวอัศวินทูต แห่งสวรรค์เบส แล้วก็ฟอร์สแล้วก็รูสนะครับ แล้วก็ ยอดราชันบาซิออนนั่นเองครับ เป็น ride line เด็กครับ เป็น ride line นะฮะ เป็น ride line เนาะ ปุ๊บ นะครับ เกรดสาม ใน turn เรานะครับ unit เกรดสามนะครับทั้งหมดของคุณนะครับบวก สองพัน บวกพลังโจมตี สองพัน นะครับ all board นะครับบวก all board ทั้งหมดนะครับย้ำมาดู keyword ดีๆครับคำว่าทั้งหมดก็คือทั้งหมดเลยนะครับถ้าเสียงไม่ผิดนะนะครับทั้งหมดบวก สามพัน นะครับอ่าแล้วก็ skill auto นะครับ van ช่อง vanguard นะครับหนึ่ง หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่เราได้เช็คนะครับเจอเกรดสามนะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับเลือก rear guard หนึ่งใบนะครับ stand unit นั้นนะครับแล้วก็พลัง unit ที่ stand ขึ้นมาจะบวก หมื่น นั่นเองนะครับผมนะแรงมากนะครับนะอ่าแล้วก็จัดเป็นสามใบไปเลยก็ ride line ก็ต้องเกรดสามนี่สี่ใบอยู่แล้วครับเราเน้นบาซิออนนะฮะออเดอร์จาก ซี บี ศูนย์สอง ตัวนี้นะครับใช้ค่า cost โดยการ counter blast หนึ่งครับผม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับเพื่อจะเล่นการ์ดใบนี้เนาะนะครับมันก็บอกว่าทำความสามารถดังนี้นะครับก็ตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะครับถ้าเกรดสามของเราอยู่ในสนามสองใบนะครับเลือก unit หนึ่งใบ unit นั้นบวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับไม่ใช่จบไม่ใช่จบการต่อสู้นะครับจนจบ turn นะครับอ่ามีเกรดสาม สามใบนะครับหรือมากกว่านะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับและมีอ่า unit เกรดสามนะครับสี่ใบหรือมากกว่านะครับเลือก vanguard ของคุณนะครับหนึ่งใบนะครับ unit นั้นบวกหนึ่งได้จนจบ turn นั่นเองนะครับผมเป็นออเดอร์นะครับที่สำคัญนะครับจาก ซี บี ศูนย์สอง ครับผมใส่สี่ใบนะครับผมนะฮะได้เช็คนะครับอ่าบวกได้ตั้งหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ตัว keyword ตัวสำคัญเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ที่ทำให้บาซิออนเก่งโคตรๆเลยนะครับก็ก็จะเป็นตัวอ่า Dark State นะครับ Dragon นะครับตัวนี้ก็บอกว่านะครับเป็นช่วง Active ครับหรือเป็น Main Phase นั่นเองนะครับผมถ้าถ้าคุณมี unit เกรดสามนะครับเป็นจำนวนสามใบหรือมากกว่านะครับให้ soul blast สองนะครับเราสามารถเอ่อ soul blast สองได้นะครับอ่า unit เกรดสามทั้งหมดของเรานะครับมีความสามารถ boost นั่นเองนะครับสามารถ boost ได้ครับก็คือให้เกรดสาม boost ได้แหละนะครับนะตัวนี้ตัวนะครับตัวที่สำคัญที่นะฮะที่จะต้องติดไปตลอดนะครับชีวิตของบาซิออนในตัวนี้นะฮะก็คืออ่าดาบสวรรค์แห่งความนะฮะจิตจรัสนะครับออเดนนะครับผมตัวออเดนตัวนี้นะครับก็ก็ skill บอกว่าเมื่อลงสนามนะครับลงสนามเมื่อลงนะฮะมันไม่ได้บอกว่าจากมือนะลงสนามนะครับช่อง rear guard นะครับ counter blast สอง soul blast หนึ่งนะครับเลือก rear อ่าเลือกการ์ดจากบนมือหนึ่งใบนะครับ call การ์ดใบนั้นลงนะครับนะครับ call การ์ดใบนั้นลงถ้าคุณ call เกรดสามจั่วการ์ดสองใบนะครับก็คือจะ call ใบไหนก็ได้แหละแต่ว่าถ้าเรา call เกรดสามอ่ะซึ่งต้อง call อยู่แล้วล่ะต้อง call เกรดสามนะครับนะถ้าเรา call เกรดสามเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดสองใบนะครับ skill ล่างนะครับอยู่ช่อง rear guard นะครับอ่า unit เมื่อ unit นี้นะครับโจมตีนะครับ อ่าถ้า unit นี้โจมตี นะคุณมีเกรดสามเป็นจำนวนสามใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้บวก ห้าพัน อ่าเมื่อตีนะครับแล้วเกรดสามของเราเนี่ย ตรงตามเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็คือสามใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้เมื่อตีบวก ห้าพัน นะครับผม ก็ใส่สี่ใบนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะฮะเป็นเกรดสามเหมือนกันนะครับเป็นอัศวินสงครามทำลายล้างนะครับฟอร์ฟอร์ซัสนะครับก็คือ unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกด้วยความสามารถของคู่แข่งนะครับจะไม่โดน อ่ามีติด resist ด้วยนะครับก็คือจะไม่โดน retire นะครับไม่โดนเลือกนั่นเองนะครับต้องตีอย่างเดียวนะครับและความสามารถด้านล่างก็คือเมื่อโจมตีเมื่อ unit นี้โจมตีฮิตนะครับสามารถ counter charge และ soul charge ได้หนึ่งนะครับ ซึ่งเอามาเติมเติม soul กับ เติม soul กับอ่า กับอ่า counter charge ได้นะครับตัวนี้ อ่าต่อไปนะครับเป็น ตัวนี้เอาไว้เติม soul อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับลาฟลุกนะครับหมูอัศวินแห่งขวานนะฮะลาฟลุกนะฮะ skill ตัวนี้อยู่ใน main phase นะครับ อยู่ใน main phase นะครับทำยังไงก็ได้จัดบอร์ดอะไรยังไงก็ได้ครับแต่ให้ใช้เนี่ยถ้าจะใช้ skill นี้ต้องใช้ก่อนที่เข้า battle phase นะครับ อ่านำ unit นี้เข้า soul นะครับเลือก rear guard ของคุณ rear guard เกรดสามของคุณหนึ่งใบนะครับ unit นั้นบวกหมื่นนะครับ เลือก rear guard นะครับเลือก rear guard เกรดสามนะครับเพราะฉะนั้น บวกได้เฉพาะ rear guard นะครับให้ van ไม่ได้นะครับเพราะว่าเลือก rear guard เกรดสามของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับหมื่นหนึ่งนะครับ ก็เอามาเติม soul นะครับในกรณีที่ฟอร์ซัสเนี่ยอาจจะตีไม่ฮิตนะครับแล้วก็เอาตัวรับลุกมาเพิ่ม soul ให้ได้นะครับ นะ ต่อไปนะครับเป็น เกรดหนึ่งนะฮะเป็น Painkiller นะครับ Painkiller ตัวนี้เราจะอยากจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ Painkiller ตัวนี้ นะครับอยากใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ skill อยู่ช่อง rear guard ครับเป็น auto นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นะครับ soul blast หนึ่งนะครับ retire unit นี้ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ อ่าตัวนี้แล้วแต่นะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบใส่ตัวนี้ นะครับ พี จี สี่ใบนะครับ ใส่อยู่แล้วสามัญนะครับของสามัญต้องใส่นะครับแล้วก็โอทิเกอร์ครับ โอทิเกอร์ตัวนี้นะครับอ่า มาติโอนานะครับตัวนี้ก็จะเป็นบวกร้อยล้านแล้วก็ skill เพิ่มเพิ่มเติมก็คือ เหมาะกับบาซิออนอย่าง ที่สุด เรียกประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับก็คือ deck บาซิออนนี่แหละก็คือ อ่าความสามารถเพิ่มเติมนะครับก็คือให้เกรดสามสามารถได้เช็คได้ เกรดสามสามารถได้เช็คได้นะถ้าเรายืน rear guard เป็นเกรดสาม สองใบเนี่ยคุณก็สามารถได้เช็คได้นะครับก็รวมๆแล้วก็ก็เป็นหกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผมใส่ trigger เป็น front trigger ครับ front trigger อย่า front trigger ครับ ก็ผมใส่สี่ใบเลยนะครับ เพราะเพิ่ม shield ห้าพันเป็น shield สองหมื่นครับ แล้วก็ heal ครับ นี่ แล้วก็ Critical Trigger ครับสี่ใบนะครับ อ่าขอวางไว้อ่า วางไว้ตรง Killer แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Critical ตัวนี้นะครับ ผมใส่เจ็ดใบ ผมจะใส่เจ็ดใบนะครับ นะครับ อ่า แล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันตีแรงอยู่แล้วฮะ ผมอยากจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็เลยเน้น front เข้าไปอีกนะครับ เน้น front เข้าไปอีกนะ เอาไส้แตกไส้รัวกันไปเลยนะครับ อ่า เนาะคิดเจใบก็น่าจะพอออกอยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากจะเน้นการป้องกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือใส่ front มาสี่ใบนั่นเองนะครับ เป็นชิวห้าพันนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่ามาครับ มามาเริ่มวิธีการเล่นกันนะครับ วิธีการเล่นแล้วก็จั่วห้าครับ จั่วห้าไม่มีอะไรมั้งหนึ่งสองสามอ่า จั่วห้านะครับ อ่า ตัวที่เก็บก็น่าจะเป็น over นะ over เก็บ over นะครับ เก็บ over ไปหนึ่งใบนะครับ ฟอร์ซัส เก็บฟอร์ซัสไหม แล้วแต่นะครับ ก็ผมว่าจะเก็บนะฮะ อ่าวีเลอร์ไว้ก่อนนะครับ หรือเก็บไปก่อนแล้วแต่ครับ แล้วแต่คนเล่นนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เนี่ยจั่วสองก็เปลี่ยนสองไปนะครับ ก็อ่ะไปนะครับ พอเริ่มปุ๊บอ่ะสมมติเราเริ่มก่อนนะครับ จั่วนะครับ ทิ้งหนึ่งใบครับ ทิ้งอะไรไม่รู้แหละนะครับ อาจจะทิ้งนี้ก่อนแล้วแต่เราครับไปเลยพีเลอร์ไลฟ์ไปไม่มีอะไรครับ skill ไม่เกิดยังไม่มีอะไรเลยครับเริ่ม turn มาปุ๊บอ่ะตีปุ๊บคีบพลังอ่าก็อาจจะตีไม่เข้าอ่ะปุ๊บอย่างน้อยก็หนึ่งถึงสอง dam นะครับจั่วครับอ่าต่อไปนะครับเกรดสองนะครับทิ้งครับ ride ครับ skill ตัวนี้ครับอ่า skill ของอ่าฟอสนะครับโดน root ride ทับครับโชคเกียร์สามสองใบนะครับ แล้วก็ call จาก top deck หนึ่งใบครับอ่าถ้าเป็น call order ลงนะครับ ก็จะต้องลงหลุมนะครับ เพราะมันเป็นตัวออเดอร์นะฮะแล้วก็ทีไปเลยนะครับ ดวงเป็นอะไรไม่รู้ ปุ๊บ เจอเกียร์สามนะครับเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วโอเคนะครับแล้วก็โดนตีไปฟึบอ่านี่ครับ สังเกตเลยครับมือเราเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งคู่แข่งที่เขาเขารู้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะลุมตีเรานะครับ เราก็อาจจะโดนไปสักสองถึงสาม dam นะครับ เราก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะครับ อ่ะระวังไว้ด้วย ทิ้งก็ทิ้งฮะ ทิ้งก็ถ้าเราอยากจะ เพิ่มการป้องกันแล้วก็ นะครับเพิ่มการป้องกันแล้วก็ทิ้งบาซิออนไปเลยก็ได้ครับมี มีเยอะแล้วในมือนะครับไล่ไป skill ครับตัวนี้ skill ฟออ่า skill root นะครับโดนบาซิออนไล่ทับนะครับโชว์เกียร์สาม นะครับ สองใบ อ่าสามใบนะครับเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบ นะครับทีนี้เราก็ call ลงมาเลย นะครับ แล้วก็ call อะไรดีแล้วแต่เราอยาก call อะไรก็ call มาเลยนะครับ อาจจะ call นี้ครับ skill counter blast สอง ปาบปาบ soul blast หนึ่งชวบ call หนึ่งใบครับ call หนึ่งครับถ้า call เป็นเกียร์สามครับจั่วการ์ดสองใบปาบปาบ นี่ครับได้ฟอร์ซ่ามาแล้วนะครับ ดวงดีเกินนะครับ อ่ะ call แล้วก็ call ตัวนี้ skill ครับ ไล่ออเดอร์ตัวนี้เลยนะครับ skill soul blast หนึ่ง ถอดหนึ่ง อืม ทำอ่า ก็ทำตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะครับมีเกียร์สามสองใบ บวกหนึ่งตัวห้าพัน บวกไปเลยครับผมจะเน้น คืน cost ครับ counter charge แล้วก็ soul charge ครับ สามใบจั่วหนึ่งเกียร์สามสามใบจั่วหนึ่งแล้วก็เกียร์สี่บวกหนึ่งไดครับ บวกหนึ่งได อ่าแล้วก็ได้หนึ่งได อ่าหนึ่งได อืม อ่าแต่ว่าถ้าเราถ้าเราใช้อันนี้เกินไปนะครับเราก็ อ่าเราก็จะต้องเลือกแล้วว่าเราจะเอาให้เกรดสาม boost หรือว่าเราจะใช้ยอมใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมผมจะใช้ออเดอร์นี้นะครับ อ่า ใช้ออเดอร์นี้โอเคก็ boost ไม่ได้ครับถึงเมื่อ boost ไม่ได้ผมก็จับตัวนี้เข้า soul เลย หรือก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับเอาเข้า soul ไปเลย อ่าบวกหมื่นหมื่นห้านะครับแล้วก็ skill นี้ต่อครับ soul blast สองแล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่นะ นะครับ เกียร์สามทุกตัว boost ได้ครับ จนจบ turn นะฮะ อืม แล้วก็ลงมาเลยฮะปรับเข้าไปนี่ boost แรงไปเลย นะครับแล้วก็ฟาดไปเลยครับ boost ไปเลยครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหมื่นห้านะครับ อ่ายี่สิบแปดบวกหมื่นห้าสามสิบแปดสี่สิบสามเห็นไหมสี่สิบสามแล้วก็บวกให้บาซิออนบวกอีกสองพัน อ่าบวกตัวนี้อีกสี่พัน อ่าไปอีกสองพันรวมเป็นสี่พันนะครับสี่สาม เป็นสี่สิบเจ็ด นะครับ อ่าสี่สิบเจ็ดนะครับ ปุ๊บฮิตยังไงต้องฮิตอยู่แล้วแหละครับผมไม่แรงขนาดนี้เขาอ่า ถ้าเขาปล่อยก็ เราก็ได้ชาร์จคืนคอร์สนะครับตัวชาร์จไป นะครับ ไม่มีอะไรฮะทีนี้บาซิออนตีสามได้ครับฟอบเข้าไป นะครับเขาก็ไม่รู้ อาจจะพีโจกพีจีก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่า จุดประสงค์คือเราต้องการให้ตัวนี้ลุกนะครับ triple drive ครับ นี่เกียร์สามนะครับ skill ครับ เช็คเจอเกียร์สามนะครับตั้งสามใบเลยนะครับทิ้งมือหนึ่งใบครับ ทิ้งอะไรก็แล้วแต่เรานะฮะ อืมทิ้งอะไรดี อืมทิ้งอะไรดีทิ้งนี่ครับนะ stand หนึ่งตัวบวกหมื่นนะครับแล้วก็บวกอีกหมื่น เนี่ยบวกอีกหมื่นไปเลยนี่ นะครับ แล้วก็ฟาดอีกทีหนึ่ง ปุ่ม ปล่อย ถ้าปล่อยแล้วก็คืน cost counter charge แล้วก็ soul charge นี่ครับเราก็สามารถกลับมาใช้ คอร์สตัวนี้ได้รอบหน้านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้โอ้โหตีกี่หมื่นไม่รู้อะ ห้าสิบ กว่านะ อันนี้ก็ตีครับเมื่อตีก็บวกอีกห้าพันเมื่อตี ประมาณนี้ครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นะใน turn หน้าเนี่ยก็เขาอาจจะ ไม่รู้ฮะเขาอาจจะ ตีหรือว่าเน้น van เราก็ไม่รู้อาจจะตีข้าง ไปแล้วก็ได้ front แล้วก็ front นี้แล้วก็รอดครับแล้วก็ใส่ยัด พี จี ไปสักหน่อยนะครับถ้า อะไรประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยกาดกาดเนี่ย โอเคครับ พอเริ่ม turn นะฮะกลับมาเริ่ม turn เรานะครับแล้วก็จั่วถึงขั้นที่เราต้อง Persona Ride แล้ว Persona Ride นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ Persona ก็คือแถวหน้าบวกหมื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ นะครับเนี่ยตีไส้แตกแล้วคราวนี้ นะ call ครับ skill ครับ ออเดนรอบหนึ่ง soul blast <laughs> counter blast สอง soul blast หนึ่งเห็นไหมครับเราก็มีค่าคอร์สมาใช้ นะครับ จั่วอ่า call หนึ่งใบ อืม call หนึ่งใบ แล้วก็จั่วสอง นะ trigger สองใบไม่ต้องกลัวครับไม่เป็นไร อันนี้ดันขึ้นไปเลยนะครับ อืมไหน soul พอไหมอ่า soul พออยู่ นะครับแล้วก็แถวหน้าบวก unit ทุกตัวบวกสองพัน อ่าไม่ใช่แถวหน้านะแถวหน้าน่าจะเป็นเกรดสี่นะครับ อืม โอเคเห็นไหมฮะ ทีนี้เราก็ call ไปเลย นะครับ อ่า skill ครับ soul blast สอง skill อ่า Dark State Dragon นะครับ soul blast สองครับ ทุกตัว boost ได้อ่าเกรดสามทุกตัว boost ได้นะครับมานะก็ได้เวลาแล้วแล้วก็คราวนี้ก็เราว่าจะปิดเกมแล้วนะครับเราว่าจะปิดเกมแล้วแล้วก็น่าจะไปที่ออเดนเลย ตีเลยครับถ้าสมมติว่าปิดเกมได้ก็ปิดเลยนะฮะยี่สิบหกยี่สิบหกออเดนตีบวกห้าพัน boost กันนะฮะยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกแล้วก็บวกบาซิออนตัวละสองพันนะครับยี่สิบหก สามหมื่นสามหมื่นเมื่อตีบวกอีกห้าพันอีกสามหมื่นห้านะครับสามหมื่นห้าแล้วก็ persona สี่หมื่นห้านะครับอ่าตีไปปั้งไม่รู้รอดไม่รอดไม่รู้ปล่อยเปล่าปล่อยเปล่าไม่รู้อ่าตีนะครับยี่สิบหกยี่สิบหกนะฮะสามหกสี่หมื่นนะครับเพราะบวกอ่าบวกให้ตัวละสองพันนะครับจาก skill บาซิออนนะครับแล้วก็เช็คครับเป็น twin drive ครับไม่มีออเดอร์ก็เช็คสองใบคิครับผมนะครับไม่ได้ลุกนะรอบนี้ชิบหายแล้วนะฮะบวกไปแล้วก็ฟาดไปเลยสองขีอ่าฟาดไปสองขีอ่ะก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับเล่นประมาณนี้จริงๆแค่นี้ก็น่าจะโหดละแค่นี้ก็โหดมากๆแล้วครับผมว่านะครับลักษณะนี้มันโหดจริงๆนะครับลุกอีกก็บวกหมื่นอีกนะฮะแล้วก็เกรดสามบูทได้เนี่ยนะครับยิ่งเดี๋ยวเกรดสี่จะมาเนี่ยยิ่งโหดนะครับยิ่งโหดเลยนะครับอ่ายิ่งโหดเลยนะครับวิธีการเล่นก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าบนมือเราจะมีอะไรนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์เราจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราต้องการจะเน้นอ่า counter charge นะครับเน้น counter charge เน้น soul soul charge อย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ตีไปก่อนนะครับแล้วถ้าเช็คเจอเช็คเจอเกรดสามเราก็ตีอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับก็เราต้องการคืนค่าคอร์สนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการบุกแบบให้มันจบไปเลยแล้วก็ใช้ออเดนตีครับเพราะออเดนตีบวกอีกห้าพันนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกแล้วตีแล้วก็บวกอีกห้าพันนะครับเพราะมันเป็น auto ครับไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผมอ่าถ้าเขาลุกนะตีซ้ำอีกเขาจะบวกอีกห้าพันครับซึ่งเป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับผมมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เราครับผมก็เราก็อ่าถ้าถ้ารู้สึกว่าเราไม่สามารถปิดเกมเขาได้เราก็ต้องเน้นข้างเน้นข้างไปนะครับถ้าเราเป็นเน้น van เน้น van บางทีบางจังหวะคือ van คู่แข่งเขาต้องการ counter blast อย่างเงี้ยแต่ว่าเราเมื่อเราตีไปมันก็ทำให้เกมไม่จบหรือเกมมันยังไม่จบเราก็ไม่ต้องให้คอร์สเขาหรือเราตัดสินใจจบ turn เลยก็ได้อย่างนี้ครับมันก็เป็นวิธีการเล่นนะครับไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นการกักแดมมาแหละ <laughs> ง่ายๆนะนะครับเป็น tactic นะครับโอเคนะครับผม อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Deck Profile ครับเป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นอย่างยังไงบ้างนะฮะ สำหรับชุดวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็ อ่ามีความตั้งใจที่ทำขึ้นมานะครับอ่าจริงๆน้องๆก็อาจจะรู้กันมาแล้วแหละนะครับรู้ๆกันหมดแล้วแต่สำหรับที่ใครยังไม่รู้นะครับ สามารถมาอ่าติดตามแล้วก็ดูเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนนะครับชุดนี้ก็เราสามารถสั่งได้นะครับ โดยใช้ เอส ดี หนึ่งใบอ่าหนึ่งนะครับ ผู้ที่กลับมาเล่นใหม่ครับใช้ เอส ดี หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ใช้ อ่า บี ที ศูนย์หนึ่ง สี่กล่องนะครับผมนะฮะ แล้วก็ ซี พี นะครับ ซี พี อีก อ่า ซี พี นี่ ใช้แค่สี่ใบครับผมใช้สี่ใบพอนะครับประหยัดงบนะฮะประหยัดงบสี่ใบพอเลยจบเลยนะครับก็ก็อยู่ประมาณสักร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ deck ก็ deck ก็อยู่ในลักษณะประมาณราคาก็ประมาณ อ่าแบงค์พันมีทอนประมาณนี้ครับก็ประมาณห้าร้อยแหละนะครับ อ่ะ ก็สำหรับนี้นะครับก็ ขอให้น้องๆนะครับ เล่นการอย่างมีความสุขนะครับผม เล่นการอย่างมีความสุขนะฮะ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เรามาเล่นก็คือเราเล่นเพื่อ เพื่ออะไรฮะสนุกกับเพื่อนๆเนาะนะครับ อ่าเล่นมีแพ้มีชนะนะครับมีแพ้มีชนะสุดท้ายแล้วก็เล่นก็ เราจะได้ community นะครับได้เพื่อนนะครับนะ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับพูดเยอะลายยาวเหลือเกินนะครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ